รักแต่เขาอยู่ลกก่อน
ฮะ
รักลกก่อน
ถ้ากางแล้วลกครับ
อ๋อ ถอดหลักได้เลยครับหมายความว่าตรงนี้คือที่กลาง
ใช่ครับไอ้ลักนี่คือเสาหน้าด้านขวาฮือวางไว้แล้วก็กางออกไป
ไม่ใช่จุดกึ่งกลางเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
หน้าขวา
ลองกางขึ้นมาก่อนเลยกางออกมาเลย ลองถอดออกมาเลย กับตอนนี้ก็คือน้องๆได้ลองกางเต็นท์ดูนะครับเพราะว่าเขามาร์กจุดไว้เพื่อ ความสวยงามของการถ่ายภาพตัวนะ ลักไม้ที่เขาปักไว้นี่จะเป็นจุดที่ ขาเต้นด้านหน้าด้านขวาจะเป็นจุดที่ขาเต้นวางไว้ใต้ท่านนะฮะ เขาจะเซตไว้เป็นกู้ๆนะครับเดี๋ยวมาดูครับ สำหรับน้องหนิงสันกำแพงครับ หนึ่งสันกำแพงลองกางดูนะครับจากที่ได้เรียนมาเมื่อกี้ นี่ฮะ กางยากไปยากเดี๋ยวก็ดูครับถ้าน้องๆกางได้ก็แสดงว่า ง่ายมากนี่ฮะเซตขึ้นมาได้สบายๆเลยนะครับ กางขึ้นมาก่อนแล้วเดี๋ยวก็เอาขามันวางจุดก็ได้ นี่ฮะง่ายมากครับนี่ ทีนี้ลักอยู่ตัวใด ยกถอยหลังไปล่อยถอยหลังเอาขาขวานี่อยู่ด้านติดกับไม้ ยกเลย ประมาณนี้ครับเนี่ยนี่แหละ
มันจะงามเนาะ
นี่ครับ อันนี้แหมตัวนึงนี่เต้นหมายเลขยัง
หมายเลข
6หมายเลข5อยู่ไหน5มาเพศเลยนี่
ขยับยังพี่ละ
ครับ มัน
ซีแบบนี้ ซีเต้นญี่ปุ่น
อ๋อ ซีอยู่ปุ่น1 2 3 4อัน5มา5มาง่ายเพศเลย ฮะ เบอร์4อยู่ปุ่นย่ะก็เดี๋ยวเบอร์4มากลางนี่กะ ฮะ
เต้นมันเหลือ
เต้นมันเหลือเบอร์4แต่ตำแหน่งเบอร์5อยู่เพ่เอามากลางเพ่ก่อนแล้ว
ขยับมา
เพราะเดี๋ยวมันจะเก็บยากไป เลขมันจะสลับ
ไหนเบอร์4อยู่ไหน
นี่
ใจว่าเบอร์4แต้มมันอยู่ไหน
อยู่ปุ่นนี่มันได้กลางจ้ะ
อ๋อโอเคโอเคนะ
ถอยไปถอยไปอันนี้เต้นนี่ถอยไป เอาด้านหน้าเอาตรงเพ่นะ
มันก็ใจระยะห่างนี่ก็ได้
นี่ครับเอาด้านหน้าให้ เต้นมันจะจัดเป็นกูครับ กูชิดกันแล้วก็ห่าง โอเคอันนี้เอาเสานั่นแหละโอเคครับนั่นแหละ
ถึงหันหน้าทางนี้หมดเลยกะ
ครับ นี่ประตูทางเข้าจะเป็นทางนี้ครับ
อ๋อ
โอเค อันนี้น้องๆแต่ละคนก็เริ่มกางได้แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเรื่องของจุดเพื่อความสวยงามเดี๋ยวเขาก็ว่ากันกำตอนนี้ให้น้องๆกางเขาได้กันได้ก่อนนะครับเนาะ นี่ฮะ เพราะว่าในการทำกิจกรรมครั้งนี้นี่เขาจะมีการ ประชาสัมพันธ์เปิดตัว ร้านกางเต้นดอนแม่ไม้ของเฮาตัวนะครับเพราะฉะนั้น อาจจะต้องมีการจัดวางตำแหน่งเพื่อ ถ่ายภาพประชาสัมพันธ์ให้สวยงามตัว ถ้าเต้นกลาง กระจัดกระจายแล้วบ่ได้จัดมุมมันอาจจะเป็นภาพที่บ่สวยงามตัวใดนะแต่ตอนนี้ให้น้องๆได้กางเต้นกันให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ นี่ฮะ นี่ ก็เริ่มกางกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ เต้น ตอนนี้ให้น้องๆ ฝึกกางกันไว้ก่อนนะฮะ นี่
อย่าแต่อย่าไป ถ้าบ่มีก้อน ถึงหรือยัง ขาก้อนตีปักสลักต้องเนี่ยคือขาเต้นคือตึงก่อนนะ ห้ามมือโกงนะ ดึงขาเต้น อันนี้ยังไม่ตึงค่ะ
ต้องดึงให้ตึงตัวนะฮะเพื่อความสวยงามแล้วก็ กันน้ำข้างน้ำเหมยได้ดีนะฮะ อันนี้กางแล้วยังนี่ กางแล้วเนาะกางยากก็ ไม่ยากเนาะอันนี้น้อง เนมปลาคานะฮะ น้องมิ้นเรียบร้อยแล้วแหละ นี่ไหนผลงานเขาอันไหน
จัดแนวยังไงเขาไม่มีหลัก
เดี๋ยวค่อยจัดให้อีกทีนึงครับให้เด็กกางให้ได้ก่อน
ยังไม่ตอกสมอนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวสมอเก็บก่อนนะครับ
นี่ถือว่าใช้ได้ครับในการเรียนรู้นะครับเนาะ
โอเคเก็บไว้ข้างใน
เดี๋ยวเขาจะมา
ถ้ามันเรียบร้อยจะให้เก็บไว้ตรงหน้า
เนี่ย
ไว้กับชุดของเขาเลย
ในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในการตอกมุดหรือตอกสมอนะฮะ โอเค ครับก็เดี๋ยวเขา ติดตามในช็อตต่อไปว่าเขาจะมีกิจกรรมอย่างให้น้องๆได้เรียนรู้กันแถมผมตอนนี้กางเต็นท์ ได้ละเดี๋ยวเขาจะจัดมุมให้น้องๆที่หลังอีกที่นึงนะฮะ เดี๋ยวคอยดูครับว่าเมื่อจัดตำแหน่งเต็นท์แล้วภาพจะออกมาเป็นจะได้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม